อะไรที่ แปลกใหม่ที่นี่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับที่นี่ที่ไหนครับ
ก็ที่นี่ เป็นศูนย์ฝึกภิกขุนะครับ ที่ปากช่องนะฮะศูนย์ฝึกภิกขุพุทธวจนะที่ปากช่องครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาปลูกต้นยางนากับต้นตะเคียน
เสริม
นะครับ ที่ศูนย์นะฮะเพื่อจะให้ พระหรือภิกขุเนี่ยได้ปฏิบัติที่มีที่ร่มรื่นที่ปฏิบัติครับ
อันนี้มันเนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับผม
ตรงนี้น่าจะประมาณสัก30-40 ไร่ครับผมครับ
ฟังนะกี่ปีแล้วมั่งนี่ปลูกต้นไม้มาครับ
ก็นี่ปลูกน่าจะ รวม30 ปี 4-5 ปีประมาณนี้ครับอยู่ประมาณนั้นครับ
โตหมดแล้วครับท่านผู้ชม
เริ่มโตครับ
ชอบต้นไม้เนาะ
ครับ
แล้วยังไงได้มารู้จักกับสถานที่แห่งนี้ครับ
อ๋อที่นี่นะผม เมื่อถ้าเท้าความไปนะครับเมื่อประมาณสัก10 กว่าปี ก่อนนู้นนะครับ ก็คือไปเจอพุทธวจนะเนี่ยกับพระ ที่คลอง10ลำลูกกา
ครับ
พระของพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ ที่วัดผมก็จะไปที่นู่นนะครับ แล้วก็ไปกับลูกศิษย์นะครับ พอไปเสร็จปั๊บ ก็พอมาศึกษาพุทธวจนะเนี่ยรู้สึกตอบโจทย์ รู้สึก ว่าใช่ ในสิ่งที่เราตามหามานานนะครับ คราวนี้ผมก็ พอเข้าไปแล้วก็เลยรู้จักว่าที่นี่มีเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์ฝึกที่นี่นะครับ ที่ปากช่อง มีพื้นที่เยอะนะครับ แล้วก็ เป็นเขตติดต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับร่มรื่นน่าจะปฏิบัติธรรมได้ดีอะไรเงี้ยผมก็เลยมาดู พอมาดูเสร็จผมก็ ซื้อพันไม้ซื้อนู่นซื้อนี่มาปลูกนะครับเพราะพระอาจารย์สุจินต์เนี่ยท่านก็เอาตามสบายเลย ยิ่งปลูกเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีพันไม้ครับผม
ดีมากครับ
ครับ
<coughs> เราเดินคุยกันไปเรื่อยดู นะครับ ผู้ชมก็ดูบรรยากาศนะครับ
ครับ
ต้นไม้ที่มันอยู่ เพียงแค่เราปลูกนะครับ
ครับ
ไม่กี่ปีเนาะ
ใช่ครับ
<coughs> ไม่กี่ปีก็ร่มรื่นแล้ว
ใช่ครับ
มันเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ อยู่ปากช่อง
ได้โอโซนด้วยครับ
ซึ่งคุณก๊อฟก็ได้มาสัมผัส
อากาศบริสุทธิ์
ได้ข่าวว่าก็จะมาเร็วๆนี้ก็จะมาอยู่ที่นี่
คิดว่านะครับ เพราะว่ามันบ่มเพาะ มาเต็มที่แล้ว
ครับ
นะครับ คิดว่านะครับ แต่ยังไม่รับปาก แต่คิดว่า คงน่าจะ
<laughs>
เร็วๆนี้ครับ
ครับ
ครับ พอเริ่มอะไรก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง อะไรก็เริ่มอยู่ตัวนะครับ
ครับ ร่มรื่นนะครับ
ร่มรื่นนะครับ
เป็นอุโมงค์เป็นอะไรไปนะครับ มันพลังงานแสงอาทิตย์นี้ก็ คุณก๊อฟก็นำมาติดตั้งเหมือนเดิม
ครับ ใช่ใช่ครับ ก็เอามาติดตั้งตั้งแต่ยังต้นไม้ยังไม่โตครับตั้งแต่เริ่มปลูกต้นไม้ใหม่ๆ
นี่ โอ้
ครับ
สักทองนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับในการปลูกกันมาน่าจะ
มีหลายชนิดมีมะค่า สะเดาเนาะ
ใช่
สะเดาเขียวสักทอง แล้วเราคุยกันในร่มนี้ก็ได้
ครับ
โอ้เขียว
เป็นต้นไม้
ชะอุ่มนะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ
อันนี้ก็น่าจะประมาณสั
ทางรอบ
ก3 ปีนะโซนเนี้ยครับโซนรอบๆเนี้ย
นี่ครับ
ที่มาเดินปลูกกันเนี่ยประมาณน่าจะสัก3 ปี3 ปีกว่าๆนะครับก็โตไว
ตัวไวแล้วมันห่างกันใช่เป็นร่มรื่นเลยนะครับ
นะครับ ใช่
ศูนย์ปฏิบัติธรรมปากช่อง
อันนี้ที่เราทำ เนินๆไว้นี่ก็จะทำให้เป็นกุฏิหรือที่ปฏิบัติ
ครับ
ของภิกขุนะครับ
อันนี้กำลังก่อสร้างก็จะเป็น
นี่กำลังทำกุฏิ
ทำกุฏินะครับ
ไว้ให้ ภิกขุ พักอาศัย นะครับ เป็นที่ปฏิบัติ
ชื่นชอบป่านี่แหละ
ใช่ครับ ที่ไหนมีป่า ที่ไหนมีป่ามีน้ำที่นั่นอุดมสมบูรณ์
อย่างคุณก๊อฟนี่เข้ามาคุกคีได้ยังไง
นะ ที่นี่แหละครับก็อย่างที่เท้าความเมื่อกี้ครับก็คือ รู้จักพุทธวจนะแล้วเสร็จปั๊บก็ ชักชวนกับลูกศิษย์ที่ลูกศิษย์ผมนะครับ มาเจอมาที่นี่เพราะลูกศิษย์ผมเขารู้จักที่นี่ก็เลยพากันมาที่นี่ ครับว่าที่นี่อาจจะ คนไม่ค่อยพลุกพล่านนะครับก็คือ คนน้อยว่างั้นเถอะนะฮะเหมาะสำหรับ
ครับ
เดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิบัติ นะฮะฝึกจิตใจอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็ค่อยๆซึมซับเข้ามาแล้วก็ค่อยๆเอาต้นไม้มาลง
ใช่ ใช่ครับ
มาฝึกปฏิบัติธรรมด้วยเนาะเพราะว่ามันเงียบดีนะครับ
ครับ ใช่ครับแล้ว ครับแล้วก็มาติดพลังงานแสงอาทิตย์มาทำนู่นทำนี่
ช่วยพระอาจารย์ไป
ช่วยพระอาจารย์ไปครับ
สวยงามนะครับเราก็ได้บุญด้วย
ครับ
ร่มเงาเลยนะครับ เนี่ยครับ ปลูกปาล์มดีอย่างไรนี่แหละ
เย็นสบายลมครับถ้า
เย็นสบายนะครับ
ท่านใดสนใจนะฮะจะมา ปฏิบัติธรรม
ครับ
วันสองวันเนี่ยเราก็จะมี ที่รับรองนะกุฏิรับรองสถานที่พักให้นะครับ
ครับ เมื่อคืนนอนเย็นสบายเลย
เย็นสบายครับ ไม่เปิดพัดลมยังนั่นเลยโอโซนดีครับ
โอโซนดี ครับ แตกต่างเหมือนกับคลิปที่แล้วเราอยู่ที่วังน้ำเขียวเนาะ
วังน้ำเขียวใช่ใช่
วังน้ำเขียวยังไม่ขนาดนี้
ใช่
วังน้ำเขียวยังต้นไม้มันยังไม่โตเพิ่งจะปลูก
ครับ ที่วังน้ำเขียวนี่ก็เป็นโยมบัวถากพระอาจารย์สุจินต์
ใช่
ก็บริจาค ให้ท่านนะครับเราก็
ใช่
ไปเมื่อวานนี้เราก็ไปปลูกป่าที่นู่นนะครับ
ใช่ เป็นอี
แล้วเสร็จวันนี้เราก็มาปลูกที่ปากช่อง
กหนึ่งคลิปครับอีกหนึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่ที่ปากช่อง
ครับ
ท่านจะเห็นว่ามันติดเขาเลยนะครับ
ครับนั่นนะฮะเขาสวย
อากาศดีมากนะครับ
ลมนี่ตกพอกระโจนเขามาแล้วก็ตกลงนี่โหเย็นมากครับเหมาะสำหรับปฏิบัติธรรม
ใช่
ครับ
ไปเดี๋ยวไปเดินไปดูทางนู้น
มาครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปเดินนู้นไปดูด้านหน้ากันเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวก็มา ช่วงนี้เรามาอยู่ที่ด้านหน้าเนาะทางเข้าเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ต้นอะไรครับ
ต้นสาระครับ ที่
สาระต้นที่พระพุทธเจ้า
ตรัสรู้ใช่ไหม
ใช่ต้นสาระ
ใช่ครับ สาระ
อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเนาะ
นี่ด้านหน้า
นี่ดอกสวยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ด้านหน้าก็จะมีบ่อน้ำ
บ่อน้ำ
นะครับ
นะครับเราก็จะมีโดดขึ้นไปเป็นบ่อคลองนะครับ
อากาศก็ดีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอ้นี่
ต้นสาระ
ลูกสาระนะครับ โอ้โห ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับที่มันออกลูก
ใช่ครับ
มันลูกมะพร้าวนะครับท่านผู้ชมลูกใหญ่มาก
ใช่ลูกมะพร้าว
นะ
ครับ
ดูมือคุณก๊อฟนะครับ เห็นแล้วก็โอ้โหน่าทึ่ง
ครับ
สาระ
แล้วดอกสวยด้วยนะ
ดอกสวยเนาะออกสีชมพูไง
ใช่ครับสีชมพูอมขาว ครับ
นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับมีป้าย
ทางเข้าด้านหน้า
มีต้นไม้
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลานจอดรถได้ เวลามีกิจกรรมอะไร นะครับ
ครับ
หาง่ายครับ
เดี๋ยวไปดู ทางเข้านะครับ
ครับ search Google ได้เลย
นี่คือจะมีต้นไม้เป็นหลักเลย
ใช่ครับแต่ที่นี่จะเน้นต้นไม้
ใช่
นะครับ กุฏิก็พออยู่
อากาศมันก็ดีอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
ปากช่องนี่โอ้โห
ร้อนๆเนี่ยเดินร้อนๆเข้าร่มนี่เย็นสบายนะครับ
ใช่
อันนี้ ป้าย
อันนั้นก็จะเป็นสวนอีกสวนหนึ่งแล้วมั้ง
ใช่ครับเป็นสวนของชาวบ้านนะครับ อันนี้เป็นป้ายพุทธวจนะ
นู่น บรรยากาศนู่น นี่ก็จะเป็นนะครับ พุทธ วจนะ
พุทธวจนะ
สถาบันนะครับนี่ครับ
ครับ
ทางเข้านะครับก็จะมีต้น สักทอง
ครับ
สะเดา เอาช่วงท้ายก็ให้คุณก๊อฟทิ้งท้ายให้หน่อยว่า
ครับ ก็
ปลูกป่าแล้วดีอย่างไรครับ แล้วก็เกี่ยวกับว่า
การปลูกป่าเนี่ย
เรื่องของคุณก๊อฟมา ที่จะมาอยู่ที่นี่หรือว่า
ครับ
ประสบการณ์ที่สอนให้คุณก๊อฟได้เป็นมีทุกอย่างเหมือนทุกวันนี้ครับ
ครับแต่ก็ไอ ในส่วนที่ปลูกป่าเนี่ยผมชอบปลูกอยู่แล้วครับเพราะหนึ่งการมีป่ามีอะไรเงี้ยนะครับหนึ่งมันได้โอโซนแล้วก็มีป่ามีน้ำถ้ามีป่าก็ต้องมีน้ำนะครับมีน้ำก็ต้องมีป่านะมีป่ามีน้ำเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วทั้งโอโซนทั้งอาหารพืชสัตว์ทั้งอาหารคนคือมันอยู่ครบวงจรอยู่แล้วถ้าที่ไหนป่าหายหมดน้ำหายหมดก็แห้งแล้งนะครับ
ครับ
พอแห้งแล้งเสร็จปั๊บมันชีวิตมันก็หายนะแต่ถ้ามีป่าเมื่อไหร่มีน้ำเมื่อไหร่เนี่ยชีวิตมันก็สดชื่นนะครับในส่วนที่ <coughs> จะมาปฏิบัติ นะฮะที่ศูนย์ฝึกเนี่ยก็ถ้าเป็น บุคคลธรรมดาหรือชาวบ้านเนี่ยก็สามารถมาได้เลยนะครับมาได้ทุกวันนะครับเพราะว่าที่ศูนย์เนี่ยมีภิกขุ มีพระอาจารย์หรือมีภิกขุเนี่ย จำที่นี่อยู่แล้วพักอยู่ที่นี่อยู่แล้วที่พักสงฆ์อยู่แล้วนะครับ
กด Google Map มาได้เลย
ก็ กด Google Map มาแล้วก็มีสถานที่ให้ที่พักที่อะไรปฏิบัติธรรมลองมาศึกษาพุทธวจนะดูนะครับว่าแล้ว จะรู้ว่าความลึกซึ้งความละเอียดอ่อนมันคืออะไรอย่าไปบอกว่ามันไกลเกินเอื้อมมันสูงเกินไปอะไรอย่างนี้ถ้าไหนที่มันสูงก็เหมือน หนังสือที่เราวางไว้สูงๆเราไม่เคยเอื้อมขึ้นไปหยิบลงมาอ่านเนี่ยก็เรียกว่าสูงแต่ถ้าเมื่อไหร่เราจับมาอ่านปั๊บก็คือเราสามารถศึกษาและหาความรู้ได้
ครับผม
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากศึกษาก็ลองมาดูครับแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผม 100% ครับกับพุทธวจนะนะครับ
ครับเอาทิ้งท้ายว่าที่นี่ที่ตั้งหน่อยครับ
ครับ ที่นี่ จะเป็นที่ปากช่องนะครับ หมู่อะไรผมน่าจะจำไม่ได้แต่ที่ปากช่องแต่ search
ลอง search ดูพุทธ
Google Map อย่างนี้เลยครับ พุทธวจนะนะครับ
วจนะ
ศูนย์ฝึกภิกขุปากช่อง
ปากช่องนะครับ ตามภาพที่เห็นเนี่ยครับ
ศูนย์ฝึก ภิกษุภาคอีสานนะปากช่องจะขึ้น
ครับ
Google Map เลยหาง่ายครับไม่
ครับผม
ถนนเข้ามาถึงครับจะมีถนนลูกรังเฉพาะส่วนมาจะเข้ามาที่ศูนย์แค่นั้นเองครับผม
ครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ นี่นะครับ การปลูกป่าดีอย่างไรนะครับ ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนหรือวัดหรือ สถาบันแห่งไหนนะครับ ราชการเราไปปลูกให้หมดนะครับ ที่นี่ปากช่อง เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ